สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ พาชมดอกไม้อีกแล้วค่ะ ว่างเป็นไม่ได้ ช่วงนี้ดอกไม้กำลังออก 1 ปีมีครั้งหนึ่งนะคะ พาเลาะทุ่งเลาะท่า สีก็สวย โอ้นี่ดอกทิวลิปกำลังออกเลยนะคะเนี่ยข้างๆมีดอกทิวลิปนะคะแต่ที่เห็นเนี่ยดอกไฮยาซิน สวยสวยมาก หอมทั้งหอมทั้งสวย อันนี้จะเป็นแปลงสีม่วงนะคะเนี่ยสีม่วงสีฟ้า โอ้ยกลิ่นหอม อยู่ติดถนนนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าเสียงรบกวน ปลูกขายหัวค่ะ ดอกเขาก็จะตัดทิ้ง โอ้นกเต็มเลยพี่น้อง โอ้ดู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  ป๊าด นกเยอะมาก ว้าว ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมให้กำลังนกนก สงสัยจะมากินแมลงที่ป่าดอกไม้เนี่ยค่ะ เยอะเลย ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม โอ้เสียงนักท่องเที่ยวเดินข้างหลังนะคะเนี่ย เขามาถ่าย มาเที่ยวชมดอกไม้กันมาถ่ายรูปดอกไม้ โอ้ไม่อยากจะไปไหนเลยทั้งหอมทั้งสวย สดชื่นสดชื่นมาก หอมฟุ้งไปทั่ว ทั่วบริเวณนี้เลยอะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ